ทิปเด็ดวันนี้ขอเสนอสร้างภาพ 3D จากภาพถ่าย 2D ด้วย AI กันเถอะ งานนี้บอกเลยนะว่านักปั้นโมเดลมีร้องว้าวแน่นอน เคยเป็นกันไหมครับ บางทีเราอยากจะปั้น 3D โมเดลแบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลาเนาะวันนี้ครับ ผมมีเว็บใหม่ครับ ก็คือ Monster Maze ครับ เป็นเว็บปั้น 3D จากภาพถ่าย 2D ด้วย AI ครับ ง่ายขนาดไหนเรามาดูกันครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์ monstermade.zone นั่นเอง พอเข้ามาแล้วนะครับ เรามาทดลองวาดภาพกันง่ายๆก่อน
เราก็จิ้มไปตรงนี้นะครับ
แล้วเลือกคำสั่ง import template image นะครับ แล้วก็เลือกรูปของเราได้เลย
ถ้าเลือกรูปเสร็จแล้วกด Done ไปได้เลย
พอเราจะได้เคอร์บี้แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ draft ภาพเคอร์บี้นะครับ draft ง่ายๆด้วย AI นะครับ ผมก็จะวาดวงกลมขึ้นไปก่อน ให้รู้ว่านี่คือ body นะ ส่วนต่อมาก็คือแขนของแต่ละข้างของเคอร์บี้นะครับ เราวาดให้แบบว่ามันติดกันได้เลยนะ โอเค พอเราอยากรู้ว่า AI เขา draft ภาพถูกไหมก็กด Inflate ได้เลยนะครับ มาแล้วเคอร์บี้น้อยของเรานะครับ ถูกต้องเลยนะ กดตรงวิวเพื่อที่จะหมุนคำสั่งดูได้นะครับ ว่าหน้าตาเคอร์บี้ถูกต้องไหมนะครับ สิ่งต่อมาคือกดไปที่คำสั่ง Animate ได้เลย
โดยตรงนี้จำเป็นต้องกดปิดคำสั่งวิวก่อนนะครับ
เราก็ไปที่ Animate นะ เสร็จแล้วก็จับในส่วนของมุมแต่ละอันนะครับ จะขึ้นจอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค สวยงามนะครับ คราวนี้เราอาจจะกดวิวได้นะ เพื่อหามุมที่เราต้องการ โอเค ปิดวิว แล้วก็กดอะไรครับ Record Record ไปในส่วนของ bone ที่เราต้องการนะครับ ทีละข้าง แล้วคราวนี้เคอร์บี้ผมก็ขยับได้แล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้
เราก็จะ
ใช้ AI จาก Monster Made นะครับ ในการสร้างภาพ 2D ให้กลายเป็น 3D แบบนี้นะครับ โอเค อาจจะถามแล้วจะเอารูปแบบนี้ไปใช้ยังไงนะครับคำสั่ง Export ออกไปได้เลยนะครับ ก็อาจจะเลือกเป็นคำสั่ง Export ออกไปเป็น Object นะครับ OBJ ก็ได้ หรือจะเป็น Animation Tip ก็ได้นะครับ อ่ะผมก็เลือกแบบนี้เลย แล้วก็กดดาวน์โหลด แต่เนื่องจากว่าผมใช้บน iPhone นะ ผมจะไม่สามารถดูภาพ Import ไฟล์ OBJ ไฟล์เนี้ยไปเปิดบนคอมนะครับ ผ่าน Blender ต่างๆโอเคเอาเป็นว่าถ้าถูกใจคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ